สวัสดีครับผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพรักแท้มีจริงหรือไม่พิสูจน์ได้จากคู่รักนักแสดงคู่นี้พ่อรองเขามูลคดีแม่ทุมปทุมวดีโสภาพันธ์ที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานตำนานแห่งความรักที่เป็นมากกว่าความรักนั่นคือความทนุถนอมดูแลเอาใจใส่จนถึงนาทีสุดท้ายของอีกฝ่ายพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ารักแท้มีจริงและหัวใจที่เต็มไปด้วยรักยิ่งกว่าชีวิตคือหัวใจที่น่ากราบเสมอ
ปทุมวดีโสภาพันธ์มีชื่อจริงว่าปทุมวดีพุ่มสว่างและชื่อล่าสุดคือการมณีเขามูลคดีเกิดเมื่อวันศุกร์ที่หกกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดแรมสิบสองค่ำเดือนยี่ปีกุลราศีมังกรในครอบครัวมุสลิมในเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครเป็นบุตรคนที่สองจากทั้งหมดสามคนของคุณเอ๋อพุ่มสว่างพอเรียนจบมัธยมต้นที่โรงเรียนวัดหนองจอกแล้วความฝันบวกกับพรสวรรค์ได้จูงมือเธอไปสมัครเป็นนักร้องประจำวงดนตรีพรพิรมเจ้าของเพลงบัวตูมบัวบานอันลือลั่นฝึกปรือจนเห็นผลฝึกฝนจนช่ำชองจนมีโอกาสได้บันทึกแผ่นเสียงก่อนลาออกจากวงเพราะทนกับความหนักเหนื่อยจากการเดินทางไม่ไหวกรุงเทพมหานครในอ้อมกอดของเข็มนาฬิกาพศนั้นมีแหล่งบันเทิงมากมายถนนสายบันเทิงอย่างราชดำเนินเต็มไปด้วยไนท์คลับทันสมัยทั้งโลลิต้าสีดาโรฟิโนซูซี่วองและมูแลงรุสปทุมวดีพุ่มสว่างนักร้องเสียงสวยได้ขับกล่อมราตรีตามไนท์คลับเหล่านี้กระทั่งได้พบกับนักร้องสาวรุ่นพี่อย่างดารารัตน์เกียรติเกิดสุขเจ้าของเพลงดังจับปูดำในตำนานดารารัตน์เปลี่ยนนามสกุลให้ใหม่ว่าปทุมวดีโสภาพันธ์ เวลานั้นปทุมวดีเป็นนักร้องทรงเสน่ห์ได้ขึ้นปกนิตยสารหลายเล่มวันหนึ่งเธอได้รับเชิญให้มาร้องเพลงทางทีวีในรายการเพลงยามเย็นที่ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลาห้าโมงเย็นผู้ทำหน้าที่กำกับเวทีรายการในวันนั้นก็คือรองเขามูลคดีซึ่งพอแรกเห็นก็ได้แต่เจียมตัวเพราะเธอคือนักร้องคนสวยมีชื่อเสียงตัวเองเป็นเพียงพนักงานเงินเดือนน้อยเท่านั้นหลังจากร้องเพลงเสร็จปทุมวดีเป็นคนมีเสน่ห์คุยสนุกเข้ากับคนง่ายจึงได้เอ่ยปากชวนรองกับเพื่อนๆไปเที่ยวมูแลงรูชในคลับที่เธอร้องเพลงประจำรองกับเพื่อนรุ่นพี่อย่างนฤพลดุริยพันธ์เอ่ยปากปฏิเสธอย่างเกรงใจเธอและเกรงใจเงินในกระเป๋าตัวเองปทุมวดียิ้มสวยอารมณ์ดีบอกว่าไปเถอะเดี๋ยวทุมเลี้ยงเองการมาเยือนสถานีโทรทัศน์วันนั้นของปทุมวดีสร้างความฮือฮาให้ทางออฟฟิศเธอมากับเพื่อนสาวและรองได้คบกับเพื่อนสาวคนนี้ของเธอทุกครั้งที่ทะเลาะกับแฟนคนนี้รองมักขอคำปรึกษากับปทุมวดีทั้งสองเที่ยวทะเลาะเที่ยวคืนดีกันและคบกันได้นานเจ็ดเดือนรองกับแฟนสาวที่เป็นเพื่อนของปทุมวดีก็เลิกกันวันหนึ่งขณะทานข้าวเย็นด้วยกันรองได้พินิจพิเคราะห์อย่างจริงจังเห็นว่าปทุมวดีช่างเป็นผู้หญิงเก่งสวยน่าประทับใจจริงๆจึงตัดสินใจเอ่ยปากขอเธอแต่งงานอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยในฐานะเพื่อนปทุมวดีถึงกับตกใจอึ้งและประชดไปว่าถ้าอยากแต่งก็ไปขอกับพ่อเราโน่น พ่อฉลาดเขามูลคดีกับเพื่อนๆของรองไม่เล่นด้วยสุดท้าย รองจึงไปขอสาวด้วยตัวเองโดยไปในฐานะเพื่อนของปทุมวดีเป็นเบื้องต้นพ่อแม่สาวก็ต้อนรับเป็นอย่างดีกระทั่งรองเอ่ยปากขอลูกสาวในวันหนึ่งพ่อปทุมวดีที่เป็นเจ้าของค่ายมวยซึ่งตั้งอยู่ที่หลังสถานีตำรวจบางซื่อถึงกับหน้าตึงเปลี่ยนสรรพนามเรียกรองจากเฮ้ยรองเป็นคุณรองทันทีคุณจะเอาอะไรเลี้ยงลูกผมคุณมีเงินทองอยู่หรือไม่มีครับผมเป็นหนี้สถานีโทรทัศน์อยู่ด้วยตั้งหลายบาทด้วยซ้ำไปแล้วจะให้ผมยกลูกสาวของผมให้คุณได้ยังไงเล่ารองทรุดลงกับพื้นก้มกราบแทบตักพ่อของปทุมวดีพ่อครับผมจะไม่ทิ้งทุมเด็ดขาดผมกับทุมจะแยกกันก็ต่อเมื่อวันที่ใครคนหนึ่งขึ้นไปอยู่บนเมรุเผาศพครับแล้วรองข้อมูลคดีก็ทำได้อย่างที่พูดครับจากลูกเจ้าของคณะลิเกและเจ้าของคณะละครวิทยุคลุกคลีอยู่ในวงการบันเทิงตั้งแต่จำความได้ปี สองพันห้าร้อยสอง อายุ สิบสอง ปีได้เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตเรื่องเหนือมนุษย์โดยรับบทเป็นพระเอกตอนเด็กที่รับบทโดยมิตรชัยบัญชาก่อนได้รับการสนับสนุนชักชวนจากสัมพันธ์พันมณีให้มาเล่นละครจากนั้นรองก็ได้ทำงานหลายตำแหน่งหน้าที่ในสถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมและมีรายได้งดงามจากการพากย์หนังโดยเฉพาะเสียงพระเอกซึ่งเขาแทบผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวมาโดยตลอดโดยพากย์เสียงมิตรชัยบัญชาหนังเรื่องสุดท้ายของพระเอกตลอดกาลคนนี้คือเรื่องอินทรีทองต่อมาก็เป็นเสียงของสมบัติเมธานีสรพงษ์ชาตรียุรนันท์ภมรมนตรีเป็นต้น สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้า จึงเป็นวันจันทร์ที่สุดแสนจะชื่นมื่นที่สุดเมื่อปทุมวดีโสภาพันธ์สมรสกับรองเขามูลคดีท่ามกลางสักขีพยานของคนทั้งวงการหลังจากแต่งงานปทุมวดีเลิกร้องเพลงที่ไนท์คลับเทิงสติเฟื่องแห่งสีไทยการละครได้ชักชวนให้มาเล่นละครโทรทัศน์เรื่องรอยมนทินเป็นเรื่องแรกจากนั้นเธอก็ก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดงทั้งหนังและละครเต็มตัวก่อนจะรับหน้าที่ก้าวขึ้นเป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ผลิตละครป้อนช่องสามและช่องห้าปทุมวดีโสภาพันธ์มีบุตรสาวกับรองข้อมูลคดีหนึ่งคนคือยุ้ยปัทมวรรณเขามูลคดีซึ่งต่อมาได้กลายเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นเป็นดารานักแสดงและนักร้องเช่นกันกับพ่อแม่นอกจากนั้นทั้งสองยังมีบุตรบุญธรรมอีกสองคนชีวิตคู่ของปทุมวดีกับรองราวกับเส้นกราฟไม่หยุดนิ่งสวิงขึ้นลงแทบทุกช่วงของชีวิตร่วมทุกข์สุขกันมาอย่างโชคโชน กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปทุมวดีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษจนผายผอมจากที่เป็นคนค่อนข้างอ้วนเธอจึงอาศัยโอกาสนี้ไปทำศัลยกรรมพลาสติกจนหน้าตาผิวพรรณดูอ่อนกว่าวัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปทุมวดีอายุ หกสิบสี่ ปีต้องพบกับไทรอยด์เป็นพิษอีกครั้งคราวนี้น้ำหนักของปทุมวดีจาก หกสิบ กิโลกรัมลดลงเหลือ สามสิบหก กิโลกรัมอีกทั้งยังมีภาวะจำอะไรไม่ได้และเป็นโรค เอ แอล เอส หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แปด ปีที่รักษาตัวที่ห้อง ไอ ซี ยู ด้วยอาการวิกฤตมาโดยตลอดและแล้ว เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปทุมวดีโสภาพันธ์ก็จากพวกเราไปด้วยวัย เจ็ดสิบสอง ปีที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์มีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร หกเก้า Stories ขอกราบคารวะตาลัยและขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแด่ครอบครัวเขามูลคดีครับ นักแสดงเจ้าบทบาทที่เริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุเก้าขวบและบทเด่นๆของเขาก็คือบทนิกรการุณวงศ์ในเรื่องสั้นชุดพลนิกรกิมหงวนเขาเล่นได้กันล่อนและทะลึ่งได้สาแก่ใจจนสออาสนจินดาบอกว่างานยุ่งแค่ไหนก็จะหยุดมาดูเขาเล่นนักพากย์เสียงทองคำผู้ขาดเสียงพระเอกแต่เพียงผู้เดียวมาอย่างยาวนานพากย์เสียงสมบัติเมธานีจนผู้ชมคิดว่าเป็นเสียงจริงของสมบัติผู้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์คนนี้เขาก็คือรองเขามูลคดีความที่มีคุณพ่อเป็นโต้โผลิเกใหญ่รองเขามูลคดีต้องตะลอนไปกับคณะลิเกต่างๆทั่วทุกสารทิศเหนือใต้ออกตกนั่นคือเวลาช่วงปิดเทอมที่คุณพ่อฉลาดเขามูลคดีจะหอบหิ้วลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้ไปด้วยพื้นเพของครอบครัวมาจากจังหวัดกำแพงเพชรต่อมาได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่ฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานครเวลาคุณพ่อพาคณะลิเกไปแสดงต่างจังหวัดในจำนวนพี่น้องหกคนคุณพ่อไม่เคยพาใครไปเลยนอกจากลูกชายคนนี้เราจะล่วงรู้ว่าในภายภาคหน้าเขาจะได้เดินทางสายศิลปินเหมือนพ่อเป็นแน่แท้ไปฝึกอดอดอยากๆกินนอนอยู่หลังโรงลิเกตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นนี่คือกุศโลบายของผู้เป็นพ่อผู้ไม่ได้ตั้งใจปรารถนาให้ลูกชายมีอาชีพเต้นกินรำกินเหมือนอย่างตนเป็นแต่เพียงต้องการฝึกฝนปลูกฝังให้ลูกชายเห็นว่าการจะหาเงินให้ได้สักบาทสักเบี้ยเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวพ่อต้องใช้ความอดทนมากมายขนาดไหนต้องลำบากลำบนถึงเพียงใดเด็กชายรองผู้ที่เติบโตมาเป็นนักแสดงเป็นนักพากย์ฝีมือไม่เป็นรองใครจึงค่อยๆซึมซับค่านิยมเรื่องการมีน้ำอดน้ำทนในการทำงานจากผู้เป็นพ่อมาทีละน้อยการเป็นโต้โผลิเกนั้นไม่ใช่จะอยู่อย่างสุขสบายกว่าใครในวงยามนอนก็ลำบากเวลาจะกินจะอยู่ต้องตากแดดตากฝนสารพัดอุปสรรคอยากให้ลูกดูไว้จะได้เรียนรู้ความยากลำบากตรงนี้ไว้ให้มากพ่อลำบากขนาดนี้ฉะนั้นลูกต้องตั้งใจเรียนอย่าเกเรเรียนให้คุ้มค่ากับน้ำพักน้ำแรงที่พ่อทนอุตส่าห์หามาให้เด็กชายรองนอกจากจะเห็นความลำบากของพ่อแล้วสิ่งที่ซึมซับลงไปในจิตใต้สำนึกเรื่อยๆนั่นก็คือความเอื้ออาทรความสามัคคีและการพึ่งพาอาศัยของหมู่มนุษย์ตัวเล็กๆด้วยกันในวัยเด็กเด็กชายรองเป็นคนที่มีนิสัยรักการอ่านชอบการอ่านหนังสือมาตั้งแต่เพิ่งเริ่มอ่านออกเขียนได้เรียกว่าอ่านดะอ่านทุกอย่างที่ขวางหน้าจนคุณพ่อเห็นแววจึงเพิ่มทักษะการเรียนรู้การอ่านหนังสือให้กับลูกชายเพิ่มมากขึ้นกว่าการอ่านการเขียนที่เคยเรียนรู้มาคุณพ่อพยายามหาหนังสือที่ยากขึ้นยากขึ้นมาให้อ่านทดสอบว่าลูกชายตัวกระเปียกจะอ่านได้หรือไม่ด้วยพรสวรรค์ที่ติดตัวมาไม่ว่าจะเป็นหนังสือชั้นยากขนาดไหนเด็กชายรองก็สามารถอ่านได้อ่านเป็นอ่านแตกทุกเล่มไปหลังจากที่ช่วงแรกๆมีอ่านติดติดขัดขัดบ้างแต่การฝึกฝนอ่านออกเสียงมากๆเข้าและนานๆเข้ากลายเป็นทักษะสำคัญที่ติดตัวเด็กชายมาจวบจนถึงทุกวันนี้และการอ่านนี้เองได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปอย่างสิ้นเชิงครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเพิ่มทักษะการอ่านเข้าไปอีกระดับคุณพ่อได้นำหนังสือจีนที่แปลโดยวอณเมืองลุงมาให้เด็กชายรองอ่านเขายอมรับว่าในตอนแรกนั้นชื่อจีนนั้นอ่านยากมากติดติดขัดขัดตะกุกตะกักไปได้สักพักคุณพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรยังคงให้ลูกชายฝึกฝนต่อไป จนกระทั่งเขาอ่านหนังสือได้คล่องแคล่วคุณพ่อก็ได้ตัดสินใจทำละครวิทยุตอนนั้นคุณพ่อเริ่มเพลาๆเรื่องลิเกลงแล้วเพราะหลายครั้งงานลิเกก็ทำท่าว่าจะไปไม่รอดอุปสรรคจากการเดินทางบ้างการกินอยู่หลับนอนต่างๆบ้างทั้งยังต้องตะลอนไปทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำบ้างแทบไม่มีเวลาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวพอเด็กชายรองซึ่งขณะนั้นอายุประมาณเก้าขวบอ่านหนังสือที่คุณพ่อให้ฝึกฝนได้คล่องแคล่วแล้วท่านก็เริ่มมาจับงานละครวิทยุทันทีโดยเริ่มจากการผลิตละครวิทยุเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องธรรมะบ้างเป็นเรื่องราวคติสอนใจแก่เด็กๆบ้างเด็กชายรองกับเด็กชายโต้งซึ่งเป็นน้องชายที่อ่านหนังสือคล่องเหมือนกันสามารถเล่นละครวิทยุได้อย่างมืออาชีพจังหวะที่เด็กชายรองเล่นละครวิทยุได้สองปีอยู่นั้นจู่ๆเพื่อนคุณพ่อกำลังหาตัวเด็กชายเพื่อมาเล่นละครโทรทัศน์ให้กับช่องสี่บางขุนพรหมเลยมาทาบทามหลานชายคนเก่งให้ไปลองเล่นดูแต่เขาก็ยังกังวลอยู่ว่าบทบาทจะโดดเด่นเกินความสามารถของเด็กชายรองหรือไม่เพื่อนของคุณพ่อคนนี้มีศักดิ์เป็นน้าคือน้าสีเป็นคนคอยหาสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนรายการละครวิทยุให้กับคุณพ่อเขาต้องการอยากทำละครโทรทัศน์ขึ้นมาอยากได้เด็กชายรองไปเล่นแต่ก็ยังเป็นห่วงว่าหลานชายคนนี้จะจำบทได้หรือไม่เพราะเป็นตัวละครที่ต้องเดินเรื่องมีบทเยอะตลอดทั้งเรื่องคุณพ่อเลยบอกกับน้าสีสั้นๆว่าไอเนี่ยถ้ามันจะทำอะไรทำได้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่ามันจะทำหรือไม่เท่านั้นเองนั่นจึงเหมือนคำอนุญาตไกลๆจากพ่อเด็กชายรองจึงตามน้าสีไปเล่นละครโทรทัศน์นับแต่วันนั้นละครโทรทัศน์เรื่องดังกล่าวเดิมชื่อเรื่องจุดดำในดวงจันทร์ก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นจุดร้าวในดวงใจปรากฏว่าเด็กชายรองสามารถเล่นผ่านไปได้ด้วยดีแทบไม่มีอะไรติดขัดเลยและที่สำคัญเป็นละครที่ต้องแสดงสดด้วยจากนั้นงานละครได้ต่อยอดจากสิ่งที่ได้ประเดิมเริ่มต้นเมื่อผู้ใหญ่ในบ้านเมืองขณะนั้นต้องการทำละครสอนคติสำหรับเด็กในยุคนั้นและทางผู้ใหญ่ก็เห็นแววชื่อของเด็กชายรองเขามูลคดีจึงกลายเป็นตัวเลือกแรกๆที่ทำให้นึกถึงและได้รับการคัดเลือกให้ไปร่วมแสดงนั่นคือจอมพลถนอมกิติขจรมีแนวความคิดอยากทำละครสอนใจเยาวชนไม่ให้หลงเดินในทางผิดเลยทำละครคติชีวิตเยาวชนคณะเชนรัชดาจอมพลถนอมถึงกับบอกทีมงานตรงนั้นชัดถ้อยชัดคำว่าเรื่องนี้ให้เอารองขมูลคดีมาเล่นความโดดเด่นรวมทั้งพรสวรรค์ในการเล่นละครทั้งละครวิทยุและละครโทรทัศน์ทำให้เป็นจุดเด่นหรือเรียกได้ว่าเป็นจุดขายประจำตัวของเด็กชายรองทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหลายคนดึงเข้ามาร่วมเล่นละครเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนชีวิตช่วงนั้นต้องเดินเข้าออกสถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมเป็นว่าเล่นพอแสดงละครคติชีวิตเยาวชนได้สักพักสัมพันธ์พันมณีนักนาฏศิลป์คนดังของช่องสี่บางขุนพรหมที่เด็กชายรองนับถือประดุจญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพราะเป็นนักเรียนกรมศิลปากรรุ่นน้องของคุณพ่อคือคุณพ่อของเขาเรียนอยู่รุ่นที่หนึ่งสัมพันธ์พันมณีเรียนอยู่รุ่นที่ห้ากำลังทำละครโทรทัศน์ขึ้นเรื่องหนึ่งได้ทาบทามเด็กชายรองให้ไปเล่นเป็นพระเอกตอนเด็กคู่กับกรรณิกาธรรมเกศรจากนั้นชาติสักกะจารุจินดาผู้กำกับชื่อดังคุณพ่อของดวงดาวจารุจินดานักแสดงและนักพากย์ชื่อดังซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณพ่อได้ขอตัวเด็กชายรองไปเล่นละครโทรทัศน์ด้วยตอนนั้นเด็กน้อยจึงมีผลงานเล่นละครมากถึง สามถึงสี่ เรื่องต่อเดือนที่ช่องสี่บางขุนพรหมตั้งแต่อายุเก้าขวบจนถึงวัยทำงานก็ยังทำงานที่สถานีโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทยที่นี่ตลอดมาเส้นทางสายบันเทิงของรองข้ามูลคดีโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆจนมีนายห้างคนดังคิดจะสร้างหนังขึ้นมาโดยมีพระเอกยอดนิยมอย่างมิตรชัยบัญชามานำแสดงตอนนั้นเรื่องราวของพระเอกในตอนเด็กยังหาคนมาเล่นไม่ได้ผลพวงแห่งการทำงานที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ของเด็กชายอายุเก้าขวบอย่างรองข้ามูลคดีทำให้ได้รับการเสนอชื่อให้ไปเล่นหนังเรื่องดังกล่าวโดยปริยายนั่นคือหนังเรื่องเหนือมนุษย์ปี สองพันห้าร้อยสอง ของยูเนียนฟิล์มบทประพันธ์ของเสกดุสิตนำแสดงโดยมิตรชัยบัญชาแมนธีรพลอดุลดุลยรัตน์เกษรินปัทมวรรณนายห้างคนนั้นก็คือสุภอัตชวโนไทยมีไพรัตน์สมริบุตรเป็นผู้ถ่ายภาพและได้วิจิตรคุณาวุฒิกำกับการแสดงตัวละครที่เป็นพระเอกตอนเด็กมีบทประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องพอวิจิตรคุณาวุฒิหรือที่เด็กชายรองเรียกว่าอาจือได้อ่านบทแล้วเขาก็ได้เดินทางเข้าพบกับคุณพ่อเพื่อขอตัวของเด็กชายไปเล่นหนังเรื่องนี้บทเรื่องนี้ค่อนข้างเด่นครับผมเห็นเป็นช่องว่าหลานคงมีทางในวงการได้พี่หลาดครับผมขอเจ้ารองไปเล่นหนังเรื่องนี้นะครับอืมถ้าเห็นว่ามันพอทำได้เล่นได้แล้วก็เอาไปเถอะหนังเรื่องเหนือมนุษย์เป็นหนังเรื่องแรกของรองข้อมูลคดีเขาได้เข้าสู่วงการหนังด้วยการชักนำของวิจิตรคุณาวุฒิหรืออาจือของเขานั่นเองซึ่งตอนนั้นเด็กชายรองเรียกได้ว่ามีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาอย่างเหลือล้นทำให้เขามองอะไรเห็นอะไรในวงการเป็นเรื่องง่ายไปเสียหมดให้ท่องบทให้เล่นให้แสดงอย่างไรก็สามารถทำได้อย่างราบรื่นแบบมืออาชีพหลายคนในวงการยังซูฮกให้ถือเป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งก็ว่าได้ศิลปะการแสดงต่างๆทั้งแสดงละครวิทยุแสดงละครโทรทัศน์และกระทั่งแสดงหนังได้กลายเป็นงานที่เขารักอย่างสุดชีวิตเข้าให้แล้วผู้ใหญ่บอกให้ทำอะไรแสดงอะไรเขาก็ทำได้หมดและอย่างดีเยี่ยมชีวิตที่กำลังสนุกสนานในโลกบันเทิงท่ามกลางความวิตกกังวลจากผู้เป็นพ่อที่ไม่เคยคิดจะให้ลูกหากินในเส้นทางสายนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเงียบๆความที่ได้ทำงานเล่นละครอยู่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมมาเป็นเวลานานเข้าออกเป็นว่าเล่นจึงทำให้รองข้อมูลคดีได้รู้จักกับนักแสดงรุ่นพี่หลายต่อหลายคนชีวิตเติบโตจากเด็กชายเข้าสู่วัยรุ่นกระทั่งวันหนึ่งด้วยความพลั้งเผลอทำให้เส้นทางชีวิตของรองข้อมูลคดีเปลี่ยนไปตลอดกาลตอนนั้นเขาอายุสิบหกปีเริ่มหัดดื่มเบียร์เป็นครั้งแรกในชีวิตกับพวกนักแสดงรุ่นพี่อย่างนฤพลดุริยพันธ์ที่รองเรียกเขาว่าพี่เขและกำธรสุวรรณปิยสิริซึ่งต่อมาท่านนี้เองคือผู้ให้เสียงภาคเป่าบุญจิ้นฉบับจินเชาชวินนำแสดงเหอเจียจิ้งเป็นจันเจ้าพอเลิกเรียนแทนที่จะกลับบ้านรองก็ไปร่วมดื่มเบียร์กับพี่ๆเหล่านี้เป็นประจำทุกวันพ่อก็เห็นว่าไม่เป็นไรมองว่าดีกว่าไปอยู่กับเพื่อนข้างนอกที่อาจจะพาเสียคนได้พอรองเรียนกวดวิชาเสร็จก็จะมาคลุกอยู่ที่ช่องสี่แทบทุกวันมากินข้าวกับพวกพี่ๆในเย็นวันหนึ่งนฤพลดุริยพันธ์หรือพี่เขพูดในวงกินข้าวว่าช่องสี่เขาต้องการคนเยอะเองสนใจไปสมัครดูบ้างไหมวะรองไม่ได้หรอกครับพี่ขืนผมไปสมัครพ่อเอาผมตายแน่เพราะพ่อจะให้ผมไปเรียนเตรียมทหารเองคิดให้ดีนะรองเงินเดือนที่นี่หกร้ ร้อยห้าสิบ เบี้ยเลี้ยงเก้าร้อยบาทเชียวนะไม่ใช่น้อยๆนะรอง เขนฤพลดุริยพันธ์เอ่ยถึงรายได้ต่อเดือนของที่นี่นั่นคือช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด รองมีอายุ สิบเจ็ด ปีพอดีเมื่อได้ทราบข้อมูลจากรุ่นพี่เช่นนั้นตามประสาวัยรุ่นคิดเร็วทำเร็วก็หันไปบอกว่าพี่เขเอาใบสมัครมาตอนนี้เลยครับรองเขามูลคดีก็เซ็นใบสมัครนั้นทันทีโดยไม่ทันคิดอะไรมากไปกว่านั้นอาจจะด้วยฤทธิ์เบียร์ที่เขาดื่มเข้าไปก่อนหน้านั้นด้วยจากนั้นรองก็ไปเรียนและใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นความเผลอเรอครั้งนั้นส่งผลกระทบมาหาเขาในอีกสองวันต่อมาเมื่อเรื่องนี้ถึงหูคุณพ่อเย็นวันนั้นหลังเลิกเรียนพอรองกลับเข้ามาในบ้านเห็นพ่อนั่งหน้ามุ่ยรออยู่บรรยากาศคล้ายหนังไซไฟฉากที่เมฆหมอกทะลักเลื่อนเคลื่อนที่มาบดบังแสงอาทิตย์จนมืดครึ้มไปหมดมาคุที่สุดแล้วตอนนั้นแล้วเสียงของพ่อก็ทำลายความเงียบลงพ่อยิงคำถามใส่เขาทันทีว่าเอ็งนึกยังไงถึงได้ไปสมัครเข้าทำงานที่ช่องสี่หึพี่โทเอ๋ยเพิ่งนึกได้ตอนนี้รองอยากจะเขกกระบาลตัวเองให้แตกตายลงไปตอนนี้เสียให้ได้ยังไงเล่าเพราะฤทธิ์เมาโดยแท้ที่ทำให้ทำอะไรพละการไปเสียอย่างนั้นคราวนี้พ่อต้องเอาตายแน่ๆเขาจึงตัดสินใจพูดกับพ่อออกไปว่าผมสงสารพ่อครับเห็นพ่อทำงานหนักเลี้ยงพวกเรามาตลอดถ้าผมได้ทำงานเพิ่มสักคนคงพอช่วยพ่อดูแลน้องๆได้บ้างฉันไม่ได้ต้องการตรงนั้นฉันต้องการให้แกเรียนเตรียมทหารทำไมพ่อถึงอยากให้ผมเรียนเตรียมทหารจังเลยครับก็เพราะฉันรู้ว่าอาชีพนักแสดงมันไม่ได้ง่ายไม่ได้สบายเหมือนอย่างที่แกคิดแกเข้ามาอยู่แกก็ต้องลำบากถ้าแกไม่เก่งจริงแกจะโด่งดังเหมือนคนอื่นนั้นน่ะมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้หรอกฉันให้แกไปเรียนเตรียมทหารแกจะได้เป็นนายร้อยนายพันมีอาชีพที่มั่นคงเผลอๆได้เป็นนายพลแกจะได้มีชื่อเสียงเกียรติยศมีคนนับหน้าถือตามากมายเป็นเกียรติแก่วงตระกูลรู้ไหมลูก เออพ่อครับผมขอยืนยันกับพ่อตรงนี้ว่าไม่ว่าผมจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ผมจะทำให้คนรู้จักนามสกุลเขามูลคดีให้มากที่สุดและในทางที่ดีด้วยครับผมให้สัญญากับพ่อครับพ่อนิ่งไปครู่ใหญ่แล้วเอ่ยออกมาเบาๆว่าถ้างั้นตามใจแกเถอะและแล้วรองเขามูลคดีก็ได้เข้าทำงานที่ช่องสี่บางขุนพรหมนับจากวันนั้นเป็นต้นมาเมื่อรองเข้าไปทำงานที่ช่องสี่หน้าที่หลักที่ต้องรับผิดชอบดูแลก็คือการทำผังรายการควบคู่ไปกับการเล่นละครเหมือนเช่นเคยแต่ที่มากไปกว่านั้นชอบเข้าไปป้วนเปี้ยนในห้องพากย์หนังและสนใจอยากจะลองเป็นนักพากย์กับเขาดูบ้างรายการโทรทัศน์ยุคเริ่มต้นแผ่นสไลด์โฆษณามีน้อยมากทางสถานีจึงแก้ปัญหาด้วยการต้องอ่านโฆษณากันแบบสดๆและห้องอ่านโฆษณาอยู่ติดกับห้องพากย์หนังพออ่านโฆษณาเสร็จทีมอ่านโฆษณาก็จะออกไปเพื่อให้ทีมพากย์หนังเข้ามาทีมอ่านโฆษณาจะมีเวลาพักอยู่หนึ่งชั่วโมงแต่รองเขามูลคดีซึ่งเป็นหนึ่งในทีมอ่านโฆษณาสดไม่เคยลงไปพักเบรกกับใครเขาสักทีหากแต่ยังป้วนเปี้ยนอยู่ในมุมข้างๆแถวห้องพากย์ตรงกระจกคอยแอบดูเขาพากย์หนังอยู่ทุกวันแล้ววันหนึ่งพฤติกรรมนี้ของรองเขามูลคดีก็มิอาจหลุดพ้นจากสายตาของรุ่นพี่อย่างกำธรสุวรรณปิยศิริซึ่งเป็นหนึ่งในทีมพากย์หนังได้กำธรสงสัยจึงถามรองว่าเฮ้ยไอ้รองเขามีเวลาให้พักหนึ่งชั่วโมงทำไมไม่พักวะเออ ไม่พักหรอกพี่ผมชอบดูพวกพี่พากย์หนังมากกว่านะครับจากบทสนทนาสั้นๆในวันนั้นรองข้อมูลคดีไม่รู้มาก่อนว่าพี่กำธรของเขาจะนำเรื่องนี้ไปบอกกล่าวกับหัวหน้าสถานีผู้น่าเกรงขามและมากด้วยบารมีอย่างจำนงรังสิกุลหัวหน้าครับดูท่าทางไอ้รองมันชอบพากย์หนังนะครับเห็นมันมาด้อมๆมองๆแถวห้องพากย์ทุกวันเอาสิทอนถ้ามันทำได้พากย์ได้ก็ลองให้มันพากย์ดูต่อมากำธรสุวรรณปิยศิริก็ได้พารองเข้าไปทดลองฝึกพากย์ในระยะแรกเขาได้พากย์เพียงไม่กี่คำแต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเองก็คาดไม่ถึงว่าจะได้ทำและทำได้รองข้อมูลคดีสนุกกับงานใหม่อย่างเต็มที่ได้พากย์เป็นเสียงต่างๆหลากหลายไม่ซ้ำแต่ละวันวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุในห้องพากย์เหตุการณ์ส้มหล่นจึงตกมาเป็นเขาให้แจ้งเกิดในวงการพากย์อย่างไม่ตั้งใจและไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำวันนั้นสมจินธรรมทัศน์ผู้พากย์เสียงพระเอกเกิดปวดท้องกระทันหันต้องออกจากห้องพากย์กลางคันเพื่อไปเข้าห้องน้ำขณะทีมกำลังพากย์หนังออกอากาศกันสดๆพอถึงบทที่สะอาดเปี่ยมพงสารพากย์ก็พากย์ไปพอถึงบทที่กำธรสุวรรณปิยศิริพากย์ก็พากย์ไปแต่พอมาถึงบทที่สมจินธรรมทัศน์ต้องพากย์ตัวสมจินไม่ได้อยู่ในห้องพากย์แล้วทุกคนจึงชี้นิ้วมาที่บทของสมจินเพื่อให้รองข้อมูลคดีพากย์แทนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบฉิวเฉียดเดชะบุญรองพากย์แทนสมจินได้ทันเวลาและพากย์ได้ดีเสียด้วยและบังเอิญวันนั้นหัวหน้าสถานีช่องสี่อย่างจำนงรังสิกุลนั่งดูการพากย์มาโดยตลอดเห็นว่ารองสามารถพากย์ได้อย่างมืออาชีพเป็นที่ประจักษ์ทั้งอารมณ์ feeling น้ำเสียงอักขระถูกต้องเหมาะเจาะลงตัวทุกอย่างบทพากย์ตรงปากเป๊ะวันรุ่งขึ้นมีหนังเข้ามาใหม่ชื่อเรื่องสติงเรและมีคำสั่งสายฟ้าแลบลงมาจากหัวหน้าจำนงรังสิกุลว่าเรื่องนี้ให้รองพากย์พระเอกแรงกระเพื่อมจากการพากย์พระเอกในครั้งนั้นได้ต่อยอดงานพากย์ให้กับรองขมูลคดีอย่างไม่คาดฝันเมื่อปรมาจารย์อย่างสอาสนจินดาผู้สร้างผู้กำกับและนักเขียนชื่อดังติดใจในน้ำเสียงคนพากย์ตั้งใจจะให้รองข้อมูลคดีได้มาพากย์หนังเรื่องใหม่ของตัวเองเวลานั้นหนังสิบหกมมเป็นหนังที่ต้องพากย์สดมีเพียงหนังสามสิบห้ามมที่ฉายในโรงเท่านั้นที่เป็นเสียงในฟิล์มหลังดาวจรัสแสงอย่างมิตรชัยบัญชาดับลงปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ปีถัดมามีดาวอีกหลายดวงแจ้งเกิดหนึ่งในนั้นคือนายทุนหรือผู้อำนวยการสร้างหนุ่มไฟแรงอย่างวิทยาเวสวัฒน์รวมอยู่ด้วยเขาได้ตัดสินใจสร้างหนังเรื่องเพชรพระอุมาขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และใช้ชื่อในการแสดงของตัวเองว่ารพินไพรวันซึ่งเป็นชื่อเดียวกับพระเอกในเรื่องเสียเลยโดยเรื่องนี้ได้สออาสนจินดามาเป็นผู้กำกับการแสดงเมื่อทุกอย่างดำเนินมาถึงขั้นตอนการพากย์เสียงเพื่อบันทึกลงในแผ่นฟิล์มป๋าสออาสนจินดาได้บอกกับพูนสวัสดิ์ทีมากรว่าไอ้พูนเอ็งไปตามคนพากย์พระเอกสติงเรไม่ฆ่าด่วนพูนสวัสดิ์เลยรีบแจ้งมาที่สถานีช่องสี่บางขุนพรหมเข้ามาถามรองข้อมูลคดีว่ารองเอ้ยแกพอรู้ไหมล่ะว่าใครเป็นคนพากย์พระเอกเรื่องสติงเรวะผมเองครับพี่มีอะไรหรือเอ้า เหรอป๋าสอเขาต้องการอยากเจอตัวแกว่ะตอนแรกรองเข้าใจว่าป๋าสออยากให้ตนไปเล่นหนังด้วยเลยรู้สึกตื่นเต้นใหญ่แต่พอถึงวันเดินทางไปถึงสนามบินดอนเมืองรองเขามูลคดีเห็นจุรีโอสิรินักพากย์หญิงชื่อดังกำลังยืนอยู่คู่กับสมพงษ์วงรักไทยนักพากย์ชายชื่อดังเจ้าของเสียงพากย์ล้อต๊อกอันลือลั่นรองจึงเข้าใจในตอนนั้นทันทีว่าป๋าสอให้เขามาพากย์หนังหาใช่ต้องการตัวเพื่อมาแสดงหนังไม่ในครั้งนั้นรองต้องร่วมเดินทางไปกับทีมพากย์ชุดนี้เพื่อไปพากย์หนังลงแผ่นฟิล์มที่ห้องบันทึกเสียงประเทศญี่ปุ่นสมจินธรรมทัศน์พากย์เสียงพระเอกรพินไพรวันรองข้อมูลคดีพากย์เป็นแง่ทรายที่แสดงโดยชนะศรีอุบลบรรยากาศในห้องพากย์นักพากย์หน้าใหม่อย่างรองถูกประกบซ้ายขวาด้วยนักพากย์ระดับรางวัลตุ๊กตาทองนั่นก็คือจุรีโอสิริกับสมพงษ์วงรักไทยวันนั้นญี่ปุ่นอากาศหนาวเยือกแต่ในมือของรองเต็มไปด้วยเหงื่อแห่งความตื่นเต้นแต่ในที่สุดพอพากย์มาถึงวันสุดท้ายรองกำลังลุกขึ้นเพื่อจะเข้าไปกราบขอบคุณสมพงษ์วงรักไทยที่เป็นผู้แนะนำเทคนิคการพากย์ให้ตลอดทั้งเรื่องกราบสมพงษ์เสร็จเตรียมจะหันไปกราบจุรีโอสิริแต่นักพากย์หญิงเสียงทองคำหนึ่งเดียวของไทยได้โผล่เข้ามากอดตัวเขาเสียแล้วพร้อมทั้งบอกสิ่งที่ทำให้รองข้อมูลคดีถึงกับน้ำตาซึมด้วยความตื้นตันใจว่ารองอาจุเจอพระเอกของอาจุแล้วเพชรพระอุมาเป็นหนังปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี่คือการพากย์หนังไทยเต็มตัวเรื่องแรกของรองข้อมูลคดีซึ่งตอนนั้นเขาอายุ ยี่สิบสี่ ปีก่อนจะมาพากย์พระเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรกในชีวิตในหนังแจ้งเกิดของพระเอกปลัดอำเภอนาถภูวนัยในหนังเรื่องแม่สีไพรปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เช่นกันจากนั้นรองข้อมูลคดีก็ผูกขาดการพากย์เสียงพระเอกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตการพากย์หนังของรองข้อมูลคดีถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นถึงขีดสุดแม้ว่าช่วงนั้นจะมีทีมพากย์หลายทีมหลายเจ้าแต่เสียงของพระเอกในหนังทุกเรื่องต้องเป็นเสียงของรองข้อมูลคดีเท่านั้นเป็นพระเอกคนเดียวที่พากย์หมดทุกทีมถึงจะมีงานพากย์ทั้งวันทั้งคืนแต่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ใจยิ่งที่น้ำเสียงของรองข้อมูลคดีไม่มีปัญหาเลยทั้งที่ไม่ได้ดูแลเส้นเสียงของตัวเองแถมยังใช้ชีวิตเช่นนักดื่มนักเที่ยวทั่วไปเหมือนที่เคยเป็นมาไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำเย็นจัดเหล้าเบียร์บุหรี่แต่ไม่เคยเป็นหวัดไม่เคยเสียงแห้งถึงเวลาพากย์ก็สามารถทำงานได้แบบหามรุ่งหามค่ำเอกลักษณ์ที่ทุกคนจำได้คือการพากย์เสียงของสมบัติเมธานีที่ทุกคนไม่เคยรู้เลยว่าเป็นการพากย์โดยรองข้อมูลคดีแต่จะเข้าใจว่านั่นคือเสียงพระเอกตลอดกาลคนนั้นจริงๆแม้จะมีงานพากย์หนังเข้ามามากมายแทบไม่ได้ทำอย่างอื่นแต่งานในหน้าที่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่เช่นเดิมรวมถึงการเล่นละครจนกระทั่งมีการคิดจะเอาหัสนิยายชื่อดังเรื่องสามเกลอพลนิกรกิมหงวนของปออินทรปาลิตชื่อของรองข้อมูลคดีก็เป็นที่หมายตาให้มาเล่นเป็นตัวละครที่มีชื่อว่านิกรการุณวงศ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ป๋าสออาสนจินดาเคยพูดเป็นเชิงเย้าแหย่ด้วยความเมตตาว่าระวังนะเว้ยละครน่ะมีอยู่สองเรื่องนะใครจะไปเล่นเชียวไอ้รองมันวางยาไว้พลนิกรกิมหงวนกับผู้กองยอดรักใครไปเล่นก็ไม่เหมือนไอ้รองมันหรอกมันเล่นพลนิกรกิมหงวนขนาดฉันงานยุ่งยังต้องพักมันดูมันฉันดูความทะลึ่งของมันมันเล่นทะลึ่งในสาแก่ใจฉันยิ่งนักไอเนี่ย คาแรคเตอร์ที่ดูกระล่อนเอาตัวรอดเก่งในพลนิกรกิมหงวนอาจสร้างมาจากจินตนาการของผู้ประพันธ์แต่ในชีวิตจริงของรองเขามูลคดีก็มีนิสัยไม่แตกต่างจากตัวละครที่เขาเล่นโดยเฉพาะความเจ้าชู้รองเขามูลคดีเป็นคนมีนิสัยร่าเริงสนุกสนานรักเพื่อนฝูงอัธยาศัยดีจึงทำให้มีเพื่อนมากและเพื่อนๆมักมารวมตัวกันที่ช่องสี่บางขุนพรหมในช่วงตอนเย็นหลังเลิกงานเสมอเรียกกันว่าสโมสรร้านโกเหมาซึ่งมากมีด้วยเพื่อนฝูงและเครื่องดื่มจุดรวมพลคนรักสนุกจึงอยู่ที่นั่นทุกวันดื่มกินกันจนร้านโกเหมาที่สถานีช่องสี่ปิดร้านแล้วไปกินต่อกันที่ร้านข้าวต้มข้างนอกรองเขามูลคดีไม่เคยไปหาเพื่อนมีแต่เพื่อนมาหาและเขายังได้ชื่อว่าเป็นคนเจ้าชู้ระดับพระกาฬคนหนึ่งที่เห็นใครสวยเป็นไม่ได้ต้องเข้าไปจีบไปตีสนิททุกรายไปช่วงที่เป็นผู้กำกับรายการอยู่ทางสถานีช่องสี่วันหนึ่งมีรายการเพลงยามเย็นได้เชิญนักร้องสาวสวยคนดังมาร่วมออกรายการสร้างความฮือฮาตื่นเต้นให้กับพนักงานในสถานีเป็นอย่างมากแต่สำหรับรองข้อมูลคดีเห็นผู้หญิงคนนี้ครั้งแรกกลับรู้สึกเฉยๆนักร้องสาวสวยคนนี้ก็คือปทุมวดีโสภาพันธ์แรกเริ่มนั้นรองกับปทุมวดีเป็นเพื่อนกันจากการเห็นหน้าค่าตาและร่วมงานกันบ่อยครั้งและรองเป็นแฟนกับเพื่อนของปทุมวดีก่อนแต่สุดท้ายด้วยการดูแลเอาใจใส่เป็นที่ปรึกษาประสาเพื่อนพอนานเข้าจึงพัฒนาเป็นความรักและปทุมวดีโสภาพันธ์ลูกสาวเจ้าของค่ายมวยคนนี้นี่เองที่เป็นคนสยบนิสัยกระล่อนเจ้าชู้ของรองข้ามูลคดีได้อย่างราบคาบจากพ่อเสือแพรวพราวลายพร้อยกลายมาเป็นแมวเชื่องผู้จงรักภักดีไปในที่สุดรองข้ามูลคดีใช้ชีวิตคู่ร่วมกับปทุมวดีโสภาพันธ์มาหลายสิบปีตลอดเส้นทางแห่งความรักและคำว่าครอบครัวพวกเขาผ่านพบเรื่องราวและอุปสรรคมาสารพัดทั้งเรื่องที่รองไปค้ำประกันเพื่อนจนตัวเองต้องถูกยึดทรัพย์หลายล้านบาทเรื่องนี้เกือบทำให้รองกลายเป็นฆาตกรเพื่อนคนนั้นแต่เดชะบุญด้วยบารมีหลวงพ่อรูปหนึ่งท่านได้ช่วยไว้ทันและขอให้เขาบวชเพื่อปัดเป่าเรื่องร้ายออกไปในชีวิตและแล้วเขาก็ได้สติกลับคืนมาและสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้งรองข้อมูลคดีเขามีชื่อเดิมว่าเด็กชายอำนาจชอบติดตามพ่อฉลาดข้อมูลคดีพระเอกลิเกนักร้องนักแสดงละครเวทีผู้โด่งดังในยุคนั้นไปแสดงในที่ต่างๆนั่นคือช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย เด็กชายรองอายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบกับน้องชายคือเด็กชายโต้งข้อมูลคดีได้เล่นละครเยาวชนคณะเชนรัชดาเรื่องแรกนั่นคือเรื่องวัยเพลิงตอนคดีลักไก่ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด มีสาหัสบุญหลงรับบทเป็นพ่อและสมจิตทรัพย์สำรวยเป็นแม่รองข้อมูลคดีเดิมชื่อเด็กชายอำนาจต่อมาใช้ชื่อคเนศเขามูลคดีและปัจจุบันชื่อจริงคือพี่จักรตระกูลเขามูลคดีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จบการศึกษาจากวัดบวรนิเวศเคยได้รับรางวัลพระสุรัสวดีสาขานักพากย์เสียงยอดเยี่ยมถึงห้าครั้งเช่นจากเรื่องแผลเก่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รองเขามูลคดีสมรสกับปทุมวดีโสภาพันธ์มีบุตรสาวคือยุ้ยปัทมวรรณเขามูลคดีนักร้องนักแสดงชื่อดังและมีบุตรบุญธรรมสองคนปัจจุบันยังคงรับงานพากย์งานแสดงและเป็นพิธีกร นักพากย์เสียงทองรองข้อมูลคดี ขอให้มีความสุขมากมายครับ
I slow the whole world down for you.
If you want, if you want me to, I'll.